คริสตัลพาเลซจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพาเลซมี ยี่สิบ แต้มกลางสัปดาห์นะครับ เล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีกบุกไปแพ้สตราบูกมา หนึ่งสอง ทั้งทั้งที่โอลิเวอร์กลาสเนอร์จัดเต็มด้วยนะครับ ใช้ผู้เล่นชุดใหญ่แต่แพ้มาครับตัวหลักก็แดนกลางอาจจะได้เห็นไดจิคามาดากับอดัมวอร์ตันกลับมาเป็นตัวจริงนะครับ มีมิเชลกับมุนยอสเป็นตัวริมเส้น แนวรุกก็อิสไมลาซาเยรมี่ปีโนชองบาเตต้านะครับ ในขณะที่แมนยูไนเต็ด สิบแปด แต้ม เกมล่าสุดในลีกแพ้คาบ้านให้กับเอเวอร์ตันมา ศูนย์หนึ่ง ทั้งที่ได้เปรียบตัวผู้เล่นนะครับ คาเซมิโร่ติดโทษแบน แล้วก็ต้องเช็คแม็กไกวคุนย่าแล้วก็เชดโก้นะครับ ที่เหลือก็อูกาเต้น่าจะได้เล่นกับบรูโน่แดนกลางนะครับ แนวรุกเนี่ยเมสันเมาท์แบรนเอมเบอร์โมและอาจจะได้เห็นโจชัวเซิร์กซี่ลงเล่นนะครับ เจอกันฤดูกาลที่แล้วเสมอ ศูนย์ศูนย์ บ้านพาเลตแล้วก็เกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดพาเลตบุกชนะ สองศูนย์ ก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันนะครับพาเลตอาจจะเสียเปรียบตรงที่เล่นกลางสัปดาห์มาแต่ว่าแมนยูก็มีปัญหาเรื่องเกมรับจริงๆนะครับแม่ดูแล้วกระแสต่างประเทศไหลพาเลตพี่เจตมองว่าเกมนี้ไม่ง่ายสำหรับแมนยูไนเต็ดครับ Head to Head ก็ดูโดนข่มด้วยวัดใจพาเลตในบ้านปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับ